สวัสดีค่ะเด็กๆ วันนี้เราก็มาพบกับครูทรายอีกแล้วนะคะ วันนี้ครูทรายจะพาเรียนเรื่องอะไรนั้น เดี๋ยวเราไปดูกันเลย วันนี้ครูจะมาสอนเรื่องโจทย์ปัญหาการบวกนั่นเองค่ะ เดี๋ยวเราไปเรียนพร้อมกันเลยนะคะ ไปกันเลย เอาละค่ะ เดี๋ยวเรามาเริ่มเรียนกันเลยนะคะ เดี๋ยวครูจะมีโจทย์มาให้นักเรียนดูนะ เด็กๆช่วยครูอ่านด้วยนะคะ โจทย์ของครูก็คือ ต้นกล้ามีเงินฝากในธนาคาร สองหมื่นห้าพันเจ็ดร้อยสามสิบ บาท วันนี้นำเงินไปฝากอีก สามพันเก้าร้อยแปดสิบ บาท ต้นกล้ามีเงินฝากในธนาคารทั้งหมดกี่บาท อ่ะ เดี๋ยวเรามาดูกันสิว่า โจทย์ถามอะไร โจทย์ถามอะไรเอ่ย ถามอะไรนะ โจทย์ถามว่าต้นกล้ามีเงินฝากในธนาคารทั้งหมดกี่บาทใช่ไหมคะ แล้วโจทย์บอกบอกอะไรเรานะ ดูซิโจทย์บอกอะไรเอ่ย โจทย์บอกว่าต้นกล้ามีเงินฝากในธนาคาร สองหมื่นห้าพันเจ็ดร้อยสามสิบ บาท แล้ววันนี้นำเงินไปฝากอีก สามพันเก้าร้อยแปดสิบ บาท เดี๋ยวเรามาดูกันซิว่า แสดงวิธีทำเป็นอย่างไรดูกันเลยค่ะ ประโยคสัญลักษณ์ก็จะเป็น สองหมื่นห้าพันเจ็ดร้อยสามสิบ บวก สามพันเก้าร้อยแปดสิบ เท่ากับสี่เหลี่ยม มาดูนะ มาดูวิธีทำ ทำก็คือ อย่าลืมเขียนลงไปว่าต้นกล้ามีเงินฝากในธนาคาร สองหมื่นห้าพันเจ็ดร้อยสามสิบ บาท และอะไรอีก วันนี้ฝากเงินอีก สามพันเก้าร้อยแปดสิบ บาท อย่าลืมเขียนตัวเลขให้ตรงหลักนะ ต้นกล้ามีเงินฝากธนาคารทั้งหมดก็คือเอา สองหมื่นห้าพันเจ็ดร้อยสามสิบ บวก สามพันเก้าร้อยแปดสิบ ก็จะได้เงินที่ต้นกล้ามีฝากทั้งหมดก็คือเท่าไหร่ สองหมื่นเก้าพันเจ็ดร้อยสิบ นั่นเอง แล้วก็จะตอบ ต้นกล้ามีเงินฝากในธนาคารทั้งหมด สองหมื่นเก้าพันเจ็ดร้อยสิบ บาท อย่าลืมตอบเป็นตัวเลขไทยนะคะ เดี๋ยวเรามาดูตัวอย่างอีกตัวอย่างกันเลย เอาละค่ะ เดี๋ยวเรามาดูตัวอย่างต่อมากันเลยนะคะ ดูโจทย์กำหนดอะไรเอ่ย เดี๋ยวอ่านพร้อมกันเลยนะ แม่มีเงิน ห้าหมื่น ซื้อคอมพิวเตอร์ราคา สองหมื่นสี่พันสี่ร้อยห้าสิบ บาท แม่เหลือเงินกี่บาท อ่า เดี๋ยวเรามาดูกันเลยว่า โจทย์ถามอะไร โจทย์ถามอะไรคะเด็กๆ ถามว่าแม่เหลือเงินกี่บาทใช่ไหม แล้วโจทย์บอกอะไรเราบ้างเอ่ย โจทย์บอกอะไรคะ แม่มีเงินอยู่ ห้าหมื่น ซื้อคอมพิวเตอร์ราคา สองหมื่น สี่พันสี่ร้อยห้าสิบ บาทใช่ไหมอ่ะเดี๋ยวเรามาแสดงวิธีทำกันเลยเนาะแต่ก่อนแสดงวิธีทำเราทำไมคะ ต้องแปลงเป็นประโยคอะไรประโยคสัญลักษณ์ประโยคสัญลักษณ์ของเราก็จะได้ ห้าหมื่น บวก สองหมื่นสี่พันสี่ร้อยห้าสิบ บาทอ่ะเราก็จะเขียนวิแสดงวิธีทำ อ่ะเราก็จะเขียนลงไปว่าแม่มีเงิน ห้าหมื่น บาทต่อมาซื้อคอมพิวเตอร์ราคา สองหมื่นสี่พันสี่ร้อยห้าสิบ บาทอ่ะอย่าลืมเขียนตัวเลขให้ตรงหลักด้วยนะ ต่อมาก็จะเป็นแม่เหลือเงินกี่บาท ก็จะได้ ห้าหมื่น บวก สองหมื่นสี่พันสี่ร้อยห้าสิบ เท่ากับ สองหมื่นห้าพันห้าร้อยห้าสิบ บาท เรารู้หรือยังคะว่าแม่เหลือเงินเท่าไหร่ก็จะเป็นตอบแม่เหลือเงิน สองหมื่นห้าพันห้าร้อยห้าสิบ บาทนั่นเองค่ะ อย่าลืมนะตอนตอบต้องตอบเป็นเลขไทยนะคะ แสดงวิธีทำเราต้องเขียนโจทย์แบบนี้นะคะแบบที่ครูพาทำนะ เดี๋ยวเรามาดูตัวอย่างสุดท้ายกันเลย ไปดูกันเลยนะคะเดี๋ยวโจทย์กำหนดอะไรให้เนี่ย กำหนดว่าสัปดาห์แรกในโรงงานขายสบู่ได้ หนึ่งหมื่นสามพันยี่สิบ ก้อนสัปดาห์ที่สองขายสบู่ได้มากกว่าสัปดาห์แรกเท่าไหร่ สี่พันเจ็ดร้อย ก้อน สัปดาห์ที่สองโรงงานขายสบู่ได้กี่ก้อนคะ ได้เท่าไหร่เอ่ย เดี๋ยวเรามาดูก่อนว่าโจทย์ถามอะไรโจทย์ถามอะไรสัปดาห์ที่สองโรงงานสบู่ขายได้กี่ก้อนใช่ไหม และโจทย์ให้อะไรเรามาบ้างโจทย์ให้ก็คือสัปดาห์แรกโรงงานขายสบู่ได้ หนึ่งหมื่นสามพันยี่สิบ ก้อน และสัปดาห์ที่สองขายสบู่ได้มากกว่าสัปดาห์แรกกี่ก้อนคะ สี่พันเจ็ดร้อย ก้อนนั่นเองเดี๋ยวเราไปแสดงเอาละค่ะเดี๋ยวเรามาดูวิธีทำกันเลยนะคะก่อนที่เราจะแสดงวิธีทำเราต้องแปลงเป็นประโยคสัญลักษณ์ว่าอะไรเอ่ย หนึ่งหมื่นสามพันยี่สิบ บวก สี่พันเจ็ดร้อย เท่ากับสี่เหลี่ยมใช่ไหมคะอ่าแล้วก็แสดงวิธีทำก็จะเป็นสัปดาห์แรกโรงงานขายสบู่ได้ หนึ่งหมื่นสามพันยี่สิบ ก้อนสัปดาห์ที่สองขายสบู่ได้มากกว่าสัปดาห์แรกเท่าไหร่ สี่พันเจ็ดร้อย ก้อนใช่ไหมคะเขาอยากทราบว่าสัปดาห์ที่สองขายสบู่ได้เท่าไหร่เอ่ยก็เอาสัปดาห์แรกมาบวกกับสัปดาห์ที่สองเลยก็จะเป็น หนึ่งหมื่นสามพันยี่สิบ ก้อนบวก สี่พันเจ็ดร้อย เท่ากับ หนึ่งหมื่นเจ็ดพันเจ็ดร้อยยี่สิบ ก้อนนั่นเองก็จะตอบสัปดาห์ที่สองโรงงานขายสบู่ได้ หนึ่งหมื่นเจ็ดพันเจ็ดร้อยยี่สิบ ก้อนนั่นเองค่ะอ่าเลยค่ะเด็กๆจะพอเข้าใจเกี่ยวกับ โจทย์แล้วใช่ไหมคะ อ่ะงั้นวันนี้ครูก็ขอจบการสอนเพียงเท่านี้นะคะ แล้วพบกันใหม่ในสัปดาห์หน้าค่ะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย อย่าลืมไปทบทวนด้วยนะคะเด็กๆ